สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 21 มกราคม 2569 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 12 12 รางวัลเลข 5 ตัวล่างเลขที่ออก 24412 24412 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 05 05 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 805 805 รางวัลเลข 5 ตัวบนเลขที่ออก 29805 29805 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 21 มกราคม 2569 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอย ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า